สวัสดีพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนนะครับมาพบกับโควิดสะอาดคือเก่านะครับกับการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างในช่วงเช้าเมื่อวันอังคารที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเมื่อวานภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาก็มีฝนตก อย่างหลวงหลายนะครับมีฝนตกทุกพื้นที่ทั่วสถานีอุตุนิยมวิทยานะครับมีแล้วก็มีฝนตกในบางพื้นที่นำนะครับที่จังหวัดยโสธรนะครับวันนี้บ้านเฮาก็ยังมีโอกาสเกิดฝนได้อยู่นะครับเนื่องจากมีบริเวณความกดอากาศสูงและมวลอากาศเย็นยังคงปกคลุมที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาอยู่นะครับเหตุให้มีลมใต้กับลมตะวันออกเฉียงใต้นำความชื้นจากทะเลมาที่บ้านเฮาบ้านเฮาในมื้อนี้ก็ยังมีโอกาสเกิดฝนตกประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับในมื้อวันที่ ยี่สิบ นะครับจะมีลักษณะอากาศที่แห้งขึ้นนะครับแห้งแห้งในบ้านเฮาจะมีโอกาสเกิดฝนตกหนักได้อีกในช่วงมื้อวันที่ ยี่สิบ นะครับจังใดพ่อแม่พี่น้องก็ระมัดระวังตัวไว้นะครับสำหรับอุณหภูมิสูงสุดบ่ายเมื่อวานนี้ครับที่จังหวัดมุกดาหารนะครับ สามสิบเก้าจุดห้า องศาเซลเซียสนะครับนครราชสีมา สามสิบแปดจุดศูนย์ แล้วก็ยโสธรนะ สามสิบหกจุดสี่ องศาเซลเซียสนะครับ สำหรับวันนี้ตกการที่เห็นคือลักษณะอากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างวันเฮาเนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงและมวลอากาศเย็นยังคงปกคลุมที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาในช่วงนี้อยู่นะครับเห็นมีลมใต้ครับกับลมตะวันออกเฉียงใต้นำความชื้นจากทะเลจีนใต้มาที่บ้านเฮาบ้านเฮาก็ยังมีโอกาสเกิดฝนตกได้อยู่ในมื้อนี้นะครับประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ สำหรับวันนี้โอกาสเกิดฝนตกครับส่วนหลายก็จะเกิดได้ทั่วภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะครับแล้วก็ทางตะวันออกมีโอกาสเกิดฝนตกหลายกว่านะครับในพื้นที่สีเขียวตรงนี้นะครับมีโอกาสเกิดฝนตกในมื้อนี้ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ในมื้อนี้นะครับ พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างวันเฮาก็จะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันในบางพื้นที่นะครับแล้วก็มีฝนฟ้าคะนองประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับแล้วก็อาจมีลมกระโชกแรงได้บ้างได้ในบางบางบอนครับฝนตกก็จะมีได้ทั่วภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะครับส่วนหลายก็จะอยู่ทาง ตะวันออกของภาคนะครับมีโอกาสเกิดฝนตกในมื้อนี้นะครับ อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสนะครับต่ำสุดจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสครับลมช่วงนี้เป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ในมื้อนี้บรรเทาก็ยังมีโอกาสเกิดฝนตกไปอยู่นะครับในช่วงมื้อวันที่ ยี่สิบ ระบบต่างๆ ที่ที่เหตุให้เกิดฝนจะเกิดหลายขึ้นในในวันที่ ยี่สิบ บรรเทาก็จะมีโอกาสเกิดฝนตกหนักเลยนะครับอย่างไรความเป็นพี่น้องก็เต็มตัวไหวนะครับก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องในในช่วงนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้แน่นะครับเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องจะได้ติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดได้ทุกมื้อนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าอยู่ดีมีแฮงสวัสดีทุกคนสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน